ไหนผียกมือที่ผีคุณใสมันดำยกมือ ดูหนังหน้าหน่อยนิด1 2 3คน ใครทำวะกูจำไม่ได้แล้ว ใครทำฮะ เอาคนมีสมบัติเยอะ ธรรมดา ดีนะกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์นอกจากกระดออย่างเดียว ยังไม่ต้องทำเหี้ยอะไรใส่กูนะกูยอม พี่บุญยอมไหม ยอม นี่ดูหน้าดูมองดูจ้องเลยนะ แซ่หวัง หวังซี่เจ้า <laughs> คืนนี้กินเหล้าว่ามีร้องไห้เตรียมกระดาษเช็ดชู่ไว้เยอะๆนะ ก็บอกไปสักให้จบ ตั้งแต่เริ่มสักตอนนั้นจำได้มันรู้สึกจะเป็นงานไหว้ครูหรืองานอะไรที่ว่าเขาจะสักอะ ไปที่ไหนมันคือตั้งแต่นั้นมาปั๊บเนี่ยเซหมดเลย เล็งใครเขาก็ไปแดกหมด ที่มีอยู่เหี้ยก็แตกหักหมดเลย ก่อนจะสักนี่คนไม่มีเลยนะตอนเหินสักปั๊บคนมันมาจากไหนบุบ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 เลยจำได้ป่ะ โอ้โห เนาะ ฮะสักเรียกแขกหลังจากนั้นก็ <coughs> บรรดาเมียที่มีอยู่ในสต็อกก็หายหมดเลย เหลือโจอี้ภูสิทธิ์อยู่ โจอี้ โค้ดลับ อายุเท่าไหร่ละ
55
55คิดว่าตัวเองแก่ยัง
ยัง
เหมือนกูว่าแล้ว แล้วเมื่อก่อนตอนเราอายุ15เนี่ยเรามองคนอายุ15แก่อายุ55แก่ไหม
แก่
แล้วมาเราอายุ55แล้วเราว่าไม่แก่
เราก็ต้องมองดูว่าเราดี
ไม่มีการคิดบวก ถูกต้อง นั่นแหละเราไม่แก่เนาะเราเป็นสาวอมตะ ทำงานอะไรคะ
เล่นไพ่
ฮะ
เล่นไพ่
เล่นไพ่ ชัดเจน เล่นอะไรดัมมี่หรือป๊อกเด้ง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างแม่ใครวะ ยัด <coughs> ข้างบ้านมาด้วยเล่นไพ่ เล่นไพ่ทุกอย่างเลยเป็นเจ้าหรือเป็นลูกมือ
เป็นเจ้า
เป็นเจ้า มีเชื้อด้วย ขอให้ได้ป๊อก9 2เด้งนะป๊อก8เป็นเจ้าด้วยไฮโลอะ
เล่นเป็น
เล่นเป็น โอ้ สุดจริงเดี๋ยวกูลงตรงถ้าเป็นคนตรงๆเนี้ยผมชอบนะเอาให้ชนะแล้วกันนะกูเขียนไว้ก่อน ไฮโลนี่โกงเขาไหม
ไม่โกง
ไม่โกงเลย วัดดวงเลยเพื่อนผมเป็นเจ้ามือไฮโลกำลังลุ้นอยู่นี่เรื่องจริงเลยนะเป็นอาหาร ไอ้แต่นี่โกง นะ ไปเล่นอยู่ในวงเขาเลยเขาก็ลุ้นอยู่เลขกำลังหนึ่งเม็ดที่หนึ่งเม็ดที่สองไอ้เหี้ยเม็ดที่สามหาย ติดอยู่ฝากระติบ
จริง
ดีไม่โดนตีน
เราเล่นลูกเหล็ก
จริง ดูดอยู่เลย ไอ้เหี้ย คือเขาคงเกรงใจศักดิ์ศรีก็เป็นอาหารน่ะเขากำลังลุ้นเลย6เอียวเอ้าอีกเม็ดนึงอะไอ้สัตว์ค้างอยู่ฝากระติบ แก้ตัวบอกอ๋อสงสัยมันติดร่องกระติบร่องนี้อะไรสัตว์แม่เหล็กชัด
เล่นแม่เหล็ก
ไอ้ชิบหายระวังนะครับคนที่เป็นเจ้านะมีเชื้อเนี่ยเอาให้เนียนใช่ไหม อ่ะบอก9บอก8หรือไม่ก็7แต้มอย่าต่ำกว่า6โอเคไหม
จ้ะ
อย่างนี้ดีไหม
ดี
ดีนะ
เล่นถั่วก็ตัวหยิบอย่าโดนตัวโดนอย่าหยิบ
ตัวหยิบอย่าโดนตัวโดนอย่าหยิบแล้วอะไรอีกนะ เอาให้หมดเลยอะ
ก็เล่นถั่วหยิบไง
ถั่วหยิบ
ก็ตัวหยิบอย่าโดนตัวโดนอย่าหยิบ
ตัวโดนอย่าหยิบ ตัวหยิบอย่าโดน
ตัวโดนอย่า
ตัวโดนอย่าหยิบ บล็อกเด้งคือ
8 9เขาเตะ
8-9เข้าเตะ แล้วอีกอ่ะพูดให้หมด
ไฮโลนี่ต้องเปิดก่อนแทง
เปิดก่อนแทง โอ้ย แม่ แน่นอน คนจังหวัดไหน
นครถม
โอ้โหใกล้กันอีก
เขาบอกว่าคนนครถมเลียเก่ง
เลียเก่ง นี่ อ๋อยัง เอาล็อกนี่คนนี้เขาอกหักจากสาวนครปฐม
ไม่เป็นไรถ้าให้หนูเรียนเดี๋ยวหนูเรียนล้มเลย
พี่บุญ55เอง ผมอยากจะรู้ว่าจริงไม่จริงบอกเลียล้มเลยอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องเหม็น
แฟนอายุ28
อยู่มา10 ปีแล้วอ่ะจริงไม่จริงก็คิดเอา
ทำจริงแฟนอายุ28ตอนนี้ก็ยังอยู่เลียล้มไหม
เดียล้ม
ล้มเลย ไม่ได้แล้วพอแก่เกิน ใส่มิ คนนี้ขอดูก่อนทำไมคนนี้เขาอยากมีเมียมากเลยทำไมถึงไม่มี
เพราะเขาไม่มีความสามารถ ก็เดี๋ยวเอาเบอร์หนูไว้แล้วกัน 0 0 9 3 5 7ถ้าอยากเย็ดก็โทรมา
เอาบอกเบอร์จดเบอร์ไว้ ไอ้เหี้ยคนคือไอ้เหี้ยคนก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์ไม่ใช่นะครับอันนี้คือเรื่องจริงศูนย์ก็เด้าเหี้ยอะไรรู้ใช่อยากเย็ดก็โทรมาโอ้ย
เป็นอาจารย์นะแล้วมึงเกรงใจกับมั่งเนาะ
ไม่เป็นไรกูชอบ ผิดที่เจอกันช้าไป
จดเบอร์ผมไว้ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทร
อ๋อบอกช่างบูญ
เดี๋ยวเอาผักมาให้ไง
0661528249 โอเค โอเค เดี๋ยวกลับมานี่ ล้มเลย อันนี้ดูนี่ไก่จดจริงๆ เดี๋ยวได้ล้มเดี๋ยวได้ล้ม
ได้ล้มแน่งานนี้
ล้มแน่ เช็ดน้ำตาเลยโอ้โหตายแล้วเช็ดน้ำลายก่อน ผิดเช็ดน้ำลายด้วย โอ้ยกู
ชื่อจริงชื่อปุ๊กกี้นามสกุลบาปิปี้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ชื่อเล่นชื่อจิ้มจี้นามสกุลปิ๊กเปิ้ลแป้ง
โอ้ ไอ้เหี้ยตลกเลยเหรอเนี่ยกู
ถ้าผู้ชายขอเบอร์ก็099357ถ้าอยากเย็ดก็โทรมา
อ่ะมึงดู โอ้ยคนดูกี่วิวเนี่ย518วิวได้ดูอยู่นะโอเคนะเบอร์โทรบอกมาแล้วนะคนนครปฐมอำเภออะไร
หน้าพระ
หน้าองค์พระด้วยไอ้นี่ที่เอาหมามาหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคเอาเสน่ห์เมตตานะโอเคนะขอให้ได้สัก20แล้วกันผัวนะ
ไม่เอา
เอาเท่าไหร่
เอาคนเดียวพอ
อ๋อเอาคน28พอใช่ไหม
รักแท้แล้วดูแลได้
รักแท้แล้วดูแลได้เปย์เขาเดือนเท่าไหร่
ฮะ
เปย์เล่นไพ่เล่นไพ่เลี้ยงเขาเดือนเท่าไหร่
ไม่ได้เลี้ยง
เขาเลี้ยงเรา
หากินเอาเอง
โอ้โห ไอ้หนุ่มอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ แหมไอ้เหี้ยไวมึงเลยสเปคมึงเลยหนุ่มอวบๆเนี่ยอยู่ไหนหนุ่มอะ สัก อันนี้ไอ้หนุ่มอันนี้ เนี่ยคนนี้ล้มไหมเนี่ยผมให้ดูเนี่ยจริงๆนะฮะพี่สเปคเขาเลย โอ้โหดูลิ้น อันนี้ไอ้หนุ่มเห็นนี่กำลังเดินมาเลย โอ้ย เป๊กไหมเป๊กไหม เห็นนะโอ เคนะไปแลกเบอร์แลกไลน์กันนะโอเค นมกูหาเมียให้แล้วมึงโสดอยู่